สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel หยิบมาสอนในรายการหยิบมาสอนExtra กับผมเอิร์ธรัตพงษ์วงเปียง episode ที่ สามสิบห้า นี้เราก็ยังคงอยู่ในเรื่องของ Docker Client ซึ่งเป็น part ที่ ห้า เป็น part สุดท้ายแล้วนะ หลังจากที่เราดูเรื่องนี้กันมายาวๆ ยาวมากเลยนะ <laughs> โอเค มาดูกันว่าหัวข้อของ part ที่ ห้า ของ Docker Client เราจะได้เรียนรู้เรื่องอะไร ซึ่งก่อนหน้านี้เราจะได้เรียนรู้ในส่วนของไอ้เจ้า part ต่างๆ ที่เป็นในเรื่องของการใช้งานหลักๆ ไม่ว่าจะเป็นชุดคำสั่งรับจัดการ Image Container อ่า Docker Hub Volume แล้วก็ Network เนาะ แต่คราวนี้จะเป็นงานในส่วนของ Non Functional ละโอเคนะ จะเป็นในเรื่องของชุดคำสั่งสำหรับการตรวจสอบจุดที่มีความเสี่ยง หรือ Docker Vulnerability Scan Command อ่ะเรามาดูกันว่าการจัดการความเสี่ยงเนี่ย มันสามารถจัดการได้ไง แต่ก่อนที่จะจัดการความเสี่ยงนั้นน่ะ เราจะต้องมาทำความรู้จักก่อนว่า เออ ไอความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นภายในคอนเทนเนอร์หรือภายใน Image ของเรามีอะไรบ้าง อ่ะ ตามมาเลย คราวนี้เราจะเข้ามาดูในส่วนของหัวข้อชุดคำสั่งสำหรับการตรวจสอบจุดที่มีความเสี่ยงหรือ Docker Vulnerability Scan Command ซึ่งเป็นหัวข้อเดียวของ episode นี้นะ อ่ะ มาดูกัน เราจะมาทำความรู้จักความหมายก่อนนะว่าไอความเสี่ยงหรือความเปราะบางหรือ vulnerability คืออะไรเนาะ เป็นช่องโหว่ของระบบที่มีความเสี่ยงจะถูกโจมตีจากภายนอกทำให้ระบบทำงานผิดพลาด โดนขโมยข้อมูลที่สำคัญ หรือระบบไม่สามารถทำงานได้เลย โดยสาเหตุส่วนใหญ่จะมาจากโค้ดการทำงานนั้นๆ มีช่องโหว่ให้ถูกโจมตี แนวทางการแก้ไขคือต้องปรับโค้ดนั้นๆ โดยการปิดช่องโหว่ออกไปให้หมดนะ ง่ายๆ นอกเหนือจากการที่เราทำโปรแกรมของเราเนี่ยให้ทำงานตามฟังก์ชันงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นถ้าเป็นระบบแบงก์อย่างเงี้ย เราก็ต้องทำให้สามารถเออโอนเงินได้ จ่ายเงินได้ชำระบิลได้ โอเคนะ ไอเนี่ยคือเขาเรียกว่าเป็น functional แต่แน่นอนสิ่งที่สำคัญไม่แพ้ยิ่งกว่า non อ่า functional คือ non functional ก็คือในส่วนเรื่องคุณภาพของซอฟต์แวร์ หรือคุณภาพของระบบ ฉะนั้นในส่วนของระบบที่ดีนอกเหนือจากการทำงานได้ตามฟังก์ชันของลูกค้าแล้วมันจะต้องมีความปลอดภัยในการใช้งานระบบด้วย ฉะนั้นนี่แหละในส่วนของ vulnerability เนี่ยจะเป็นช่องโหว่ที่ทางทีมแอปพลิเคชันจะต้องทำการปิดให้เรียบร้อยเนาะ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเวลาเราใช้งานระบบมันใช้งานได้จริง แต่มันไม่ปลอดภัยที่จะใช้งานอย่างที่เราจะเจอข่าวแบบ เอ่ออะไรที่แบบระบบโดนยิงล่มอย่างเงี้ย หรือ อ่าเขาเรียกอะไรคือโจถูกถูกแฮกเกอร์โจมตีกลางทางเนี่ยเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะ ฉะนั้นทีมพัฒนาต้องทำการปิดช่องโหว่ให้หมด ซึ่งภายใน Docker เนี่ยก็สามารถถูกโจมตีได้เหมือนกันเนาะ โดย สิ่งที่เราจะต้องทำการปิดในส่วนของ Docker คือพวก Image อย่างเงี้ยมันก็จะมีพวก Image เวอร์ชันเก่าๆเงี้ยก็จะมีการใช้งานโค้ดที่อาจจะมีช่องโหว่ฉะนั้นสิ่งที่เขาทำก็คือเขาจะพยายามอัปเกรด Image หรืออัปเกรดเวอร์ชัน Image ให้คือสูงขึ้นเรื่อยๆ เพื่อทำการปิดช่องโหว่แล้วก็อัพเวอร์ชันไปเรื่อยๆนะฉะนั้นสิ่งที่พี่จะแนะนำในส่วนของการใช้งานของ Docker Image เนี่ยให้พยายามเลือกใช้งาน Docker Image ที่เป็น Official Version ของแอปพลิเคชันนั้นๆ อย่างเช่นถ้าเราใช้ Nginx อย่างเงี้ยเราควรเลือก Docker Image ที่เป็น Official เนาะอย่างที่บอก Docker Image ใครเอาไปทำเลยก็ได้ ฉะนั้นพอเขาปรับก็สามารถปรับเป็นเวอร์ชันของเขาได้อะไรเงี้ย ซึ่งอาจจะตัดนู่นตัดนี่หรือทำงานเฉพาะทางอะไรบางอย่างเนาะ ฉะนั้นพี่จะแนะนำให้ใช้เป็น Official ของแอปพลิเคชันนั้นๆ ที่เราอยากจะใช้งานนะ อันนี้ก็จะสามารถลดความเสี่ยงที่เกิดขึ้นกับ Docker Image แล้วก็ Container เราได้เหมือนกัน โอเคนะ แต่ก็อย่างว่าเนาะพี่พี่บอกเลยว่าจริงๆแล้วพวกงาน non functional ส่วนมาก ถ้าเรียกเหมือนงานลูกเมียน้อยนะ ส่วนมากมันจะถูกเอาไปทำตอนช่วงที่แบบอ่าเราทดสอบในส่วน functional กันเสร็จแล้วอะไรเงี้ยอย่างการทดสอบ ยู เอ ที กันเสร็จแล้วเนี่ยแล้วทีเนี้ยก่อนที่เราจะเอาระบบ deploy ขึ้น production อ่ะเราอาจจะต้องมีการทำเขาเรียกอะไรว่าสแกนระบบทั้งหมดหรืออ่า วี เอ สแกนหรือ Z สแกนอะไรเงี้ยที่ใช้ในการสแกน ฉะนั้นในการสแกนนี้ก็จะมีช่องสแกนในส่วนของช่องโหว่ของแอปพลิเคชันเนาะ ฉะนั้นเวลาเขาสแกนเนี่ยเขาจะสแกนทุกๆทุกจุดเลยทั้งทั้งเครื่องทั้ง network ทั้งแอปพลิเคชัน ทั้งเอ่อ library ทั้งเอ่อ image อะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นในเรื่องของ Docker เราก็จะสนใจเฉพาะ image เนาะ ฉะนั้นงานตรงเนี้ยส่วนมากมันไปอยู่ท้ายๆ นั่นหมายความว่าพอเขาสแกนเจอเราจะปรับอะไรโค้ดมันจะเริ่มยากละ ยากในที่นี้เพราะว่าอะไร เพราะว่าการทดสอบของเรามันถูกผ่าน ยู เอ ที ไปแล้วอ่ะ ฉะนั้นเราอยากจะต้องอยากจะทำการอัพเวอร์ชันของ Docker อย่างเช่นอัพเวอร์ชันของไอ้เจ้าอ่าอะไรนะ ไอ้เจ้าอ่า Nginx เวอร์ชันที่สูงสูงขึ้น อะไรเงี้ยหรือเวอร์ชันที่เป็น library ที่ต้องใช้ในแอปพลิเคชันให้มันสูงขึ้น มันก็อาจจะกระทบโค้ดบางอย่างที่เราเคยเขียนไปแล้วอันนี้ก็ต้องชั่งใจ weight น้ำหนักดีๆนะว่าการแก้ช่องโหว่อันนั้นน่ะมันอาจจะกระทบแอปพลิเคชันอะไรมากน้อยเพียงไหนนะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดพอนึกภาพออกหรือเปล่าว่ามันควรแก้ปัญหาวิธีนี้ยังไง ง่ายๆ จริงๆ ง่ายไหมมันมันก็ไม่ได้ง่ายเลยนะ แต่จริงๆเราควรทำตั้งแต่เอ่อเริ่มพัฒนาระบบเนาะแรก ๆ ที่เราตั้งโครงโปรเจกต์อะไรเงี้ยเราอาจจะต้องเช็คเลยว่า โอเค เดี๋ยวฉันจะต้องใช้ library ตัวนี้ หรือฉันจะต้องใช้อ่าแอปพลิเคชันตัวนี้ฉันจะต้องใช้เซิร์ฟเวอร์ตัวนี้ฉันต้องใช้ database ตัวนี้ ฉะนั้นเลือกเวอร์ชันที่มีช่องโหว่น้อยที่สุดตั้งแต่แรก ๆ เลยจะดีกว่า ฉะนั้นถ้าเราสามารถเลือกได้ตั้งแต่ตอนแรกหรือทำแต่ตอนแรกการแก้ไขในแต่ละทางเนี่ยมันทำได้ง่ายไง เพราะว่าโค้ดโปรแกรมเราอาจจะยังเขียนไม่เยอะถูกป่ะ ฉะนั้นเวลาเราอยากสลับไปใช้เวอร์ชันที่สูงขึ้นกว่าเดิมเนี่ยเพื่อปิดช่องโหว่เนี่ยมันทำได้ง่าย โอเคนะ ดีกว่าไปทำตอนที่โปรแกรมเราเสร็จแล้วเนี่ยการแก้ไขฐานข้างล่าง มันอาจจะกระทบไอ้ข้างบนได้ โอเคนะอ่ะอันนี้คือสิ่งที่พี่อยากจะแนะนำนะ ต่อไปมาดูหลังจากที่เรารู้แล้วว่าไอ้ช่องโหว่ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยหรือความหมายของช่องโหว่นั้นเนี่ยแล้วทีนี้เราจะมีวิธีการปิดช่องโหว่นั้นได้อย่างไร ในส่วนของ Docker เนี่ยเขาก็จะมีเครื่องมือตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Docker Scout ซึ่งเป็นตัวช่วยป้องกันความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นภายในคอนเทนเนอร์โดยจะตรวจสอบในระดับของ layer ของ dependency ในช่วงของการสร้าง image เพื่อหาช่องโหว่ หรือเราจะเรียกว่า vulnerability นะพี่อาจจะพี่อาจจะอ่า pronounce เสียงไม่ถูกอะไรนะ พร้อมทางแนะนำวิธีการแก้ไขง่ายๆเนาะก็คือ มันให้ให้มองเหมือนกับ Docker Scout มันก็คืออ่าแอปพลิเคชันตัวหนึ่งที่ใช้ในการสแกนและกันในการหาช่องโหว่นะเวลาเขาหาช่องโหว่ในส่วนของ Docker คอนเซ็ปต์ของ Docker มันจะเป็นการ สร้างออกมาเป็น layer layer ของ image โอเคนะฉะนั้นเขาจะสแกนทีละ layer layer เลย เพื่อดูว่า image ในส่วนจุดไหนหรือ base image ตัวไหนที่มีช่องโหว่เขาก็จะเตือนว่าเฮ้ย อันเนี้ยนะมีช่องโหว่ซึ่ง ช่องโหว่ตัวเนี้ยเขาก็จะบอกว่าเออช่องโหว่ตัวเนี้ยนะมันความหมายของมันคือเรื่องอะไร ก็จะเป็นมาตรฐานในการอ่าเขาเรียกอะไร ระบุว่านี่คือช่องโหว่นะก็จะมีอ่าองค์กรหนึ่งที่ระบุไว้ว่า ไอเนี้ยคือช่องโหว่แล้วก็ช่องโหว่เนี่ยสามารถแก้ไขได้อย่างไร นะก็คือให้ไปเลือกใช้เวอร์ชันนู้นนี้นั่นอะไรว่ากันไป นะโดยในส่วนของ Docker Scout เนี่ยเราสามารถใช้ได้ผ่าน สอง ทางนะคือผ่าน interface ของ Docker Desktop แล้วก็ผ่าน Docker Command Line ก็ได้ แต่สิ่งที่จะแนะนำคือให้เราใช้ผ่าน Docker Desktop ไปเลยมันดูง่ายกว่า โอเคนะ แต่พี่อาจจะสอน Command Line ที่น่าสนใจให้เรา เห็นภาพแล้วกันนะ โดยที่ Docker Scout มีทั้งแบบที่เป็นเวอร์ชันที่เปิดให้ใช้งานได้ทั่วไป และเวอร์ชันที่เป็นแบบ Commercial ก็คือเสียตังค์นะ ฉะนั้นตอนที่พี่ทำไอ้เจ้าสไลด์เนี่ยพี่ใช้เวอร์ชันที่อ่าเป็นเวอร์ชันฟรีกันนั้นหมายความว่าถ้าบางคำสั่งเนี่ยไม่มีตัวอย่างนั้นหมายความว่าพี่ไม่สามารถใช้งานคำสั่งนั้นได้เนาะฉะนั้น ก็พี่ก็จะสอนเขาเรียกอะไรก็จะอธิบายให้ฟังแล้วกัน นะ ทีนี้มาดูในส่วนของ Docker Scout เนี่ย ถ้าเราไปดูในส่วนของเจ้า interface เนี่ย มันก็สามารถทำการวิเคราะห์ Image และออกรายงานที่แสดงถึงช่องโหว่พร้อมกับแนวทางในการแก้ไขตามรหัส ซี วี อี หรือเราจะเรียกรหัสนั้นว่า Common Vulnerabilities and Exposure and Exposure นะ เห็นเปล่าว่า ในส่วนของเจ้าหน้าหน้าต่างของไอ้เจ้า Docker Client ของเราอ่ะ มันก็จะบอกว่าตัวอย่างนะอันนี้ก็เป็น Nginx นะเวอร์ชันล่าสุด ก็จะบอกว่าเนี่ยพอกดสแกนแล้วเนี่ย เขาก็จะบอกว่าเนี่ยมีช่องโหว่อะไรบ้างนะ ไอเนี่ยที่เราเห็นนี่คือเป็นระดับ layer นะเขาจะบอก layer เลยว่าช่อง layer ไหนของ Image ที่จะมีเจ้า ช่องโหว่อะไรโอเคนะอ่ะเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูเลยอ่ะพี่เปิดทิ้งไว้อยู่ อ่ะอันนี้อ่าเดี๋ยวเพื่อไม่ให้รูปพี่บังนะอันนี้ อ่ะไปที่ Image ก่อนก่อนแรก Image เห็นป่าว่าพี่มี Image หลายตัวเลยสมมติพี่สนใจ Image ของ MySQL ก็ได้ อ่าพี่กด MySQL เขาก็จะบอกว่าเนี่ยนะ มันมีช่องโหว่ MySQL เวอร์ชันแปดจุดศูนย์ เนี่ย พอสแกนแล้วเนี่ยมีช่องโหว่อะไรบ้าง เขาจะบอกว่าเห็นเปล่าว่าถ้าดูโดยรวมในเรื่องของ Image เนี่ยเขาจะบอกว่ามี สอง Image ใหญ่ๆเลย คือ Image ตัวแรกก็คือในส่วนของ Oracle Linux นะ และ Image ตัวที่ สอง ก็คือเจ้า MySQL เวอร์ชันแปดจุดศูนย์ เห็นจะบอกเขาจะบอกว่าเนี่ยมี ยี่สิบเจ็ด High ยี่สิบเจ็ด Medium และ ศูนย์ Low โอเคนะ ในส่วนของ MySQL เวอร์ชันแปดจุดศูนย์ ก็จะมี หนึ่ง Critical เลยนะ เห็นว่ามี หนึ่ง Critical มี หก High หกสิบสอง High แล้วก็ สี่สิบสาม อ่า Medium โอเคนะ ฉะนั้นเวลาเราจะผ่านเรื่องของการสแกนแอปพลิเคชันเพื่อจะ deploy อ่ะเขาจะพยายามให้เราปิดพวก critical พวก high ออกไปให้ได้นะทีนี้เรามาดูรายละเอียดกันว่าเออว่าแล้วไอ้ส่วนของอ่า high กับ critical อ่ะเราสามารถดูได้ว่ามันคือช่องโหว่อะไรนะ เห็นป่าว่ามันจะบอกรหัสมาว่า ซี วี อี มันก็เป็นองค์กรหนึ่งที่เขาระบุแล้วว่าเออมาตรฐานนี้เป็นคือช่องโหว่ฉะนั้นเขาจะบอกว่าไอ้เนี่ยเป็นเหตุผล แล้วจากนั้นเขาก็จะบอกว่าเออมันสามารถแก้ไขโดยการอ่ะเขาจะบอกลำดับคะแนนก่อนเนาะคะแนนที่บอกว่าเนี่ยคือถ้าอยู่ช่วงเนี้ยคือจะเป็น critical เนาะเขาจะบอกว่าแล้วมันจะถูก fix ที่เวอร์ชันไหน ฉะนั้นสิ่งที่เราทำคือเราจะพยายามเลือกใช้ image ที่เขา fix เวอร์ชันเรื่องของการปิดพวก high กับ critical ไป โอเคนะ หรือถ้าเกิดเราอยากจะดูในรูปของอ่าแพ็กเกจก็ได้เหมือนกัน ดูว่าแพ็กเกจตัวเนี้ยมันมีอะไรบ้างอะไรก็ดูก็ได้เหมือนกันนะ ฉะนั้นสิ่งที่จะแนะนำในเรื่องของการใช้ Docker Scout อะให้เข้ามาดูที่นี้ง่ายกว่าเยอะ ง่ายกว่าการไปใช้ Command Line หน้าจอดำๆโอเคนะ หลังจากที่เราได้เห็นภาพรวมการทำงานของ Docker Scout ผ่านทาง Docker Desktop กันไปแล้วเนี่ย ทีนี้เรามาดูกันในส่วนของอ่า Docker Client Command Line บ้างเนาะ ซี แอล ไอ มาดูกันว่าชุดคำสั่งในส่วนของการใช้งาน Docker Scout มีอะไรบ้าง โดยชุดคำสั่งที่จะใช้งานกันบ่อยๆ มีดังนี้คือ Docker Scout Compare Docker Scout ซี วี อี Docker Scout Quick View Docker Scout Recommendations และสุดท้ายคือ Docker Docker Scout Version ซึ่งแน่นอนเราพอเดาจากอ่า suffix ของคำศัพท์ได้นะว่าแต่ละคำสั่งคำสั่งมันทำงานยังไง แต่อย่างที่บอกเนาะว่า Docker Scout มันมีเวอร์ชันที่ฟรีและเวอร์ชันที่เสียเงิน ฉะนั้นบางคำสั่งพี่อาจจะไม่มีตัวอย่างในการรันให้ เพราะว่ามันเสียเงินแล้วพี่ไม่ได้ใช้เวอร์ชันนั้นนะ แต่ยังไงเดี๋ยวพี่จะอธิบายเพื่อให้เราเห็นภาพแล้วกันอ่ะตามมาดูคำสั่งแรกกันเลยก็คือ Docker Scout Compare อันนี้ใช้ในการเปรียบเทียบระหว่าง image สองตัวเนาะ ฉะนั้นพอเรามี image สองตัวเราอยากรู้ว่า image นั้นมีความต่างยังไงกันบ้างเนี่ยในสองเวอร์ชันเราต้องเลือกเวอร์ชันที่ต่างกันเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดเราเปรียบเทียบเวอร์ชันที่เหมือนกันก็ไม่รู้จะเปรียบเทียบทำไมเพราะมันไม่ต่างกันโอเคนะ เราต้องเปรียบเทียบเวอร์ชันที่เราอาจสนใจแล้วก็ต่างเวอร์ชันกันนะ สิ่งที่ทำก็คือคำสั่งที่เราใช้คือ Docker Scout Compare ลบลบ to อันนี้เป็น option ที่จะต้องใช้โดยเสมอนะ ถ้าเราจะใช้คำสั่ง compare ลบลบ to แล้วตามด้วย image ก็ได้ directory ก็ได้หรือ archive ก็ได้ ฉะนั้นถ้าเราเลือกตัวใดตัวหนึ่งแล้วอีกตัวหนึ่งจะต้องเป็นเลือกชนิดเดียวกันด้วย ฉะนั้นถ้าเราเลือก image ก็ต้องเป็น image ถ้าเราเลือก directory ก็เป็น directory ถ้าเราเลือก archive ก็เป็น archive โอเคนะมันจะเปรียบเทียบกันในสิ่งที่ อ่าเป็นชนิดเดียวกันนะโดย option ที่เราใช้เนี่ยก็คือ option ที่ต้องใช้แน่ๆ อันนี้ถ้าเราอยากเปรียบเทียบต้องใช้ option ลบ two เสมอเนาะเป็นการระบุการเปรียบเทียบระหว่าง สอง image นะโดยเรามี option อื่นที่ให้เลือกใช้ก็คือลบลบ ignore ลบ base คือไม่สนใจช่องโหว่ของ base image ให้สนใจเฉพาะไอ้เจ้าตัวที่เป็นตัวหลักของ image นั้นๆเลย base image ไม่ต้องเอามาคิดเนาะหรือลบลบ only package type คือสนใจเฉพาะแพ็กเกจที่ระบุอ่ะอันนี้คือตัวแรกนะในส่วนของ Docker compare พี่ต้องขอโทษทีว่าคำสั่งนี้เป็นคำสั่งที่อยู่ใน commercial version นั้นพี่ไม่มีตัวอย่างในการรันให้ดูนะ ต่อไป สอง คือ Docker Scout C V E S ก็คือแสดงรายละเอียดของช่องโหว่ image ก็คือคำสั่งที่เราใช้งานก็คือ Docker Scout C V E S แล้วตามด้วย image directory หรือ archive ง่ายๆ ก็คือถ้าเราใส่ image เข้าไปเนี่ยคำสั่งเนี่ย Docker Scout C V E S เนี่ยจะสแกนให้ดูเลยว่าช่องโหว่เนี่ยที่อยู่ใน image มีอะไรบ้าง โอเคนะ เหมือนกับที่แสดงในในส่วนของ Docker Desktop นั่นเองแหละ โอเค อ่ะ อันนี้เป็นในส่วนของคำสั่งที่เป็นเวอร์ชันฟรี พี่ก็เลยมีตัวอย่างให้เราได้นะ ก็คือสิ่งที่ทำคือ พี่ก็บอกว่าพี่จะสแกน MySQL เวอร์ชันแปดจุดศูนย์จุดศูนย์ หรือ แปดจุดศูนย์ นั่นนั่นเองเนาะ ก็คือคำสั่งที่เราใช้คือ docker scout C V E S แล้วตามด้วย image ของเรา นะ ก็คือชื่อ MySQL แล้วตามด้วยเวอร์ชันที่พี่อยากจะสแกนนะ จากนั้น Docker Scout ก็จะทำการแสดงเวอร์ชันก็คือไม่ใช่แสดงเวอร์ชันโทษ แสดงขั้นตอนแต่ขั้นตอนในการสแกนเนาะจะเห็นได้ว่าผลลัพธ์ที่ได้จากการสแกนเนี่ยมันเขาจะบอกว่า no vulnerability package detect นั่นหมายความว่าเออเวอร์ชันนี้หมายถึงเวอร์ชันเนี้ยเป็นเวอร์ชันที่โอเค ปลอดภัยนะอ่ะอันนี้ก็คือแสดงเวอร์ชันในเออแสดงในส่วนช่องโหว่ที่ image ที่ไม่ไม่เกิดช่องโหว่แต่ถ้าถ้าพี่หยิบไอ้เจ้าเวอร์ชันอีกเวอร์ชันหนึ่งมาที่มีช่องโหว่เนี่ยเขาก็จะบอกว่าเอ้ยนี่นะมีช่องโหว่ดังนี้ ถ้าเราเลือกเวอร์ชันที่เป็น แปดจุดศูนย์ ขีด Debian นะก็จะมีช่องโหว่ดังนี้ เห็นป่าว่าเขาจะบอกว่ามี critical คือรหัส ซี วี อะไรนะแล้วมันจะถูกเป็นเรื่องอะไรให้เราเข้าให้เข้าไปที่คลิกลิงก์ของเขาเนี่ยแล้วก็ดูเวอร์ชันตรงเนี้ยโอเคนะอ่ะพี่ซูมให้กันเลยโอเคนะ เห็นป่าว่าถ้าเป็น high เป็นอะไร อันนี้คือกรณีที่มีช่องโหว่โอเคนะ ต่อไปคำสั่งถัดไปคือ docker scout quick view แสดงรายละเอียดในส่วนของช่องโหว่แบบคร่าวๆของ image ก็คือคำสั่งการใช้งานจะเป็น docker scout quick view แล้วตามด้วย image directory แล้วก็ archive ก็คือง่ายๆ เป็นการแสดงรายละเอียดของช่องโหว่แบบกว้างๆแล้วกันไม่ได้ละเอียดเหมือนกับในส่วนของ Docker C V Docker Scout C V E S โอเคนะ อันนี้เป็นชุดคำสั่งที่ไม่ฟรีนะพี่ไม่มีพี่ก็เลยไม่มีตัวอย่างให้เราดูนะ ต่อไปคำสั่งก็คือคำสั่งถัดไปก็คือ Docker Scout Recommendations แสดงรายละเอียดสิ่งที่มีการแก้ไขของ base image โดยคำสั่งการใช้งานเราใช้เป็น Docker Scout Recommendation แล้วตามด้วยอ่า image directory แล้วก็ archive ฉะนั้นถ้าเราอยากดูว่ามีการแก้ไขอะไรภายใน image ของเราก็ใช้เป็น Docker Scout Recommendations ก็ได้นะต้องขออภัยตัวนี้ก็ไม่มีตัวอย่างเหมือนกัน มาสุดท้ายเลยคำสั่งสุดท้ายนะ ก็คือ Docker Scout version อันนี้พอเดาออกเนาะก็คือใช้แสดงเวอร์ชันของ Docker Scout คำสั่งที่เราใช้เป็น Docker Scout แล้วก็เวอร์ชันเราก็จะได้เป็นว่า ถ้าพี่ใช้งานคำสั่งคือ Docker Scout version พี่ได้อ่าก็สามารถเช็คได้ว่า Docker Scout version พี่เป็นเวอร์ชันอะไร ซึ่งจากตัวอย่างก็คือเป็นเวอร์ชันอ่าเป็นเวอร์ชัน ศูนย์จุดหกจุดศูนย์ นะ โดยอยู่ในอ่าแพลตฟอร์มที่เป็น Windows หรือ เอ เอ็ม ดี หกสิบสี่ โอเคนะอ่ะทั้งหมดนี้ก็คือในส่วนของชุดคำสั่ง Docker Scout เนาะอย่างที่บอกเราเพราะว่ามันมีเวอร์ชันที่ฟรีแล้วก็ไม่ฟรี พี่อาจจะไม่สามารถอ่าแสดงตัวอย่างของเวอร์ชันที่ไม่ฟรีได้ โอเคนะ ต้องขออภัยอีกทีหนึ่งนะ อันนี้คือภาพรวมทั้งหมดของการใช้งานชุดคำสั่ง Docker Scout ผ่านทาง Docker Command Line หรือ ซี แอล ไอ นั่นเองนะ ก็ครบถ้วนทุกกระบวนความนะสำหรับชุดคำสั่งสำหรับการตรวจสอบจุดที่มีความเสี่ยง ฉะนั้นมันก็คือเรื่องสุดท้ายแล้วของ part ใน part ที่ ห้า ในส่วนของ Docker Client ทีนี้พี่เลยขอย้อนกลับมาดูภาพรวมทั้งหมดของโครงสร้างของ Docker กันว่า หลังจากที่เราได้จบในส่วนของ Docker Client กันมาแล้วเนี่ย พี่จะสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่งนะ ในส่วน Docker Client อย่างที่บอกเนาะเราสามารถจัดการในส่วนของอ่าคอนเทนเนอร์ที่อยู่ภายใน Docker Host ได้ผ่านทาง Docker Client เนาะเราก็ได้เรียนรู้ในชุดคำสั่งในส่วนของชุดคำสั่งที่เป็นชุดคำสั่งทั่วไป ที่ชุดคำสั่งที่ใช้ในการจัดการ Image ชุดคำสั่งที่ใช้ในการจัดการคอนเทนเนอร์ชุดคำสั่งที่ใช้ในการจัดการ Docker Hub ชุดคำสั่งที่ใช้ในการจัดการอ่า volume ชุดคำสั่งที่ใช้ในการจัดการ Network และสุดท้ายก็คือ part ที่ห้าของเราคือชุดคำสั่งที่ใช้ในการจัดการช่องโหว่เราจะเห็นได้ว่าอ่าพอเรารู้ทั้งหมดของ Docker Client แล้วอ่ะเราสามารถทำงานได้เพียงแค่นี้เราก็สามารถอ่าใช้งาน Docker ได้ครบถ้วนแล้ว โอเคนะ ฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติพี่มีโจทย์ที่ต้องให้ติดตั้งนู่นนี่นั่นหรือแอปพลิเคชันอะไรเราต้องสามารถทำได้แล้วเนาะเราพอนึกภาพออกเนาะว่าเราสามารถไปเอาไอ้เจ้า image ต่างๆ ได้ที่ไหนนะก็คือ Docker อะไรเอ่ย Docker Hub นั่นเอง โอเคนะ ทีนี้เราก็สามารถปิดในส่วนของ Docker Client ได้ได้แล้วเนาะซึ่ง Docker Client เป็นถือว่าเป็นหัวข้อใหญ่ของ Docker เลย ทีนี้พอเราสามารถใช้งาน Docker Client แล้วเนี่ยในหัวข้อถัดๆไปพี่จะอธิบายในส่วนของอีกเรื่องหนึ่งที่มีความสำคัญไม่แพ้กับ Docker Client นั่นคือ Docker Image นั่นเอง อย่างที่บอกเนาะ Image เราไปเอาจากเจ้าในส่วนของ Docker Hub ได้ แต่ทีนี้มันจะมีส่วนหนึ่งที่เราสามารถสร้าง Docker Image จาก Docker File ก็ได้เหมือนกันนะทีเนี้ยมาดูกันว่าในส่วนของ part ถัดไปที่พี่อธิบายคือจะเป็นในเรื่องของ Docker File ละโอเคนะก็คือในกรอบตรงนี้ แต่ในกรอบนี้เราผ่านแล้วนะ เก่งมากทุกคนที่ตามมาถึง part สุดท้ายได้ โอเคนะ พี่หวังว่ามันพอจะทำให้เราเห็นภาพรวมแล้วก็เราสามารถเอา Docker Client ไปใช้งานได้อย่าง คล่องแคล่ว แล้วก็อย่างน้อยก็อ่านคำสั่งมันเป็นแล้วกันว่าแต่ละคำสั่งมันคืออะไรนะ ถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรก็ถามพี่ได้เลย ไม่ต้องเกรงใจนะ เราเดินทางกันมาถึง part สุดท้ายของเรื่อง Docker Client กันไปแล้วนะ ฉะนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับ พี่สรุปภาพรวมทั้งหมดเลยแล้วกันนะก็คือที่เราผ่านมาในส่วนของ Docker Client นะอย่างอย่างน้อยพี่หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์สำหรับพวกเราทุกคนในการหยิบเอา Docker ไปใช้งานเนาะอย่างที่บอก เหตุผลที่เราใช้งานอ่า Docker เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันคือ isolate ถูกป่ะฉะนั้นมันก็จะไม่ยุ่งกับเครื่องของ host เรานั้นหมายความว่าการที่เราจะจัดการอะไรต่างๆมันทำได้ง่ายกว่า โอเคนะ นี่คือเป็นจุดหนึ่งที่พี่จะใช้ ฉะนั้น อ่าอ่าภายหลังหรือต่อจากเนี้ยถ้ามีการต้องติดตั้งแอปพลิเคชันอะไรไม่ว่าจะเป็นฐานข้อมูลเซิร์ฟเวอร์อะไรพวกนี้พี่จะใช้ติดตั้งผ่านทาง Docker นะ ฉะนั้นพี่ก็จะอธิบายแล้วกันว่าในแต่ละแอปพลิเคชันที่พี่จะใช้หรือติดตั้งเนี่ยมันมีวิธีการติดตั้งผ่านทาง Docker ยังไง พี่จะพยายามใช้ Docker ให้มากที่สุด นะ เพราะอุตส่าห์เราอุตส่าห์เรียนรู้ในเรื่องของ Docker Client จนครบ ห้า part แล้ว นะ พี่หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์สำหรับเราทุกคน ฉะนั้นถ้ามีคำถามอะไรไม่ต้องเกรงใจนะถามพี่ได้เลย ซึ่งแต่คำถามก็ ตอนนี้ก็เริ่มเข้ามาเยอะแล้ว ฉะนั้นไม่เป็นไรพี่จะตอบทุกคำถามให้เราทุกคนนะ เพราะพี่ยินดีช่วยเหลือเราทุกคนนะ สามารถติดต่อพี่หมด สาม ช่องทางดังนี้คือหยิบมาสอน at gmail dot com Facebook YouTube คือหยิบมาสอน แล้วมาดูกันว่า episode ถัดไปในเรื่องของหยิบมาสอน Extra จะเป็นเรื่องอะไรในหัวข้อของ Docker เรายังอยู่ในส่วนของ Docker นะ มันยังไม่จบนะ มันยังมีหัวข้อที่มีความสำคัญอยู่อีก หลายหัวข้ออยู่ นะ ในส่วนของ episode ที่ สามสิบห้า part ที่ ห้า ชุดคำสั่งสำหรับการจัดการตรวจสอบจุดที่มีความเสี่ยงก็ต้องขอตัวลากันไปแล้ว แล้วเจอกันใหม่ใน episode ถัดไปแล้วนะ เราได้ขยับเลข episode แล้วนะ แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย กลับไปทบทวนด้วยนะ เก่งมากทุกคน อุตส่าห์ติดตามจนถึง part ที่ ห้า ได้ เก่งมากครับ